สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวจริง Spring News สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับวันนี้พบกับผมระวีตนทรงและคุณกาญจนาปลื้มจิตครับก่อนที่เกิดปัญหาหมอกควันเหล่านี้นะครับเชียงรายถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับแต่ล่าสุดพอเจอปัญหาหมอกควันเข้าไปคนที่นั่นเองก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกกันตลอดเวลาส่งผลไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจหรือน้ำตาที่ต้องไหลออกมาตลอดเพราะฝุ่นควันเหล่านี้นะครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเกิดจากอะไรอะไรคือปัญหาและจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรเราจะไปติดตามจากรายงานของผู้สื่อข่าวคุณสุภกรสุวรรณเจริญผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ
นี่คือภาพกระดมรถดับเพลิงจากหน่วยงานต่างๆออกฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในอากาศซึ่งเป็นหนึ่งในแผนปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันของจังหวัดเชียงรายหลังฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกินสิบไมครอนในอากาศของจังหวัดมีปริมาณที่สูงโดยเฉพาะอำเภอแม่สายซึ่งกรมควบคุมมลพิษตรวจวัดคุณภาพอากาศพบสูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถือเป็นค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะนี้แม้จะเป็นช่วงกลางวันแต่จะเห็นได้ว่าชุมชนต่างๆในอำเภอแม่สายยังถูกปกคลุมด้วยหมอกควันอย่างหนาแน่นนะครับรวมถึงจังหวัดท่าขี้เหล็กซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราด้วยครับจากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวพบว่าทั่วทั้งอำเภอแม่สายยังอยู่ในสภาพอากาศปิดเนื่องจากมีควันไฟปกคลุมตลอดทั้งวันจนรู้สึกได้ถึงอาการแสบตาและจมูกเมื่อตระเวนไปตามแนวชายแดนก็พบว่าป่าและจุดมีร่องรอยถูกไฟเผาไหม้ไปแล้วเป็นบริเวณกว้างและยังเห็นหมอกควันไฟปกคลุมในหมู่บ้านของราษฎรชาวพม่าอย่างหนาแน่นซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนตามแนวชายแดนเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยอมรับว่าปัญหาหมอกควันเกิดจากการเผาไร่และเผาป่าเพื่อปลูกพืชและหาของป่าของชาวบ้านในพื้นที่และประเทศเพื่อนบ้านแต่การจับกุมนั้นทำได้ยากเพราะไม่พบตัวผู้กระทำความผิดหากมองย้อนหลังไปสี่ปีปกติจะมีการเผาในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกปีนี้จึงไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนแต่ก็มาจากปัจจัยหลักสองส่วนคือการเผาป่าและสภาพความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมจังหวัดทางภาคเหนือ
เป็นในส่วนของจังหวัดเชียงรายเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศเพื่อนบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าฤดูที่เราดูสถิติย้อนหลังไปสี่ปีเนี่ยนะฮะ ที่จะเผากันจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่เดือนนี้นะฮะ มันจะประมาณกลางเดือนมีนาไปต่อเมษาเลย เพื่อที่ว่าชาวบ้านที่เขาจะปลูกพืชไร่พืชผลเขาเนี่ย เขาจะต้องเตรียมพื้นที่นาพื้นที่การเกษตร เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นไปสูงมากช่วงมีนาเมษา แต่ปีนี้ที่ขึ้นก่อนเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
ขณะที่ทางรัฐบาลได้พยายามเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยจัดกิจกรรมออกมารณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหา พร้อมทั้งอุดหนุนงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคเหนือแห่งละ ห้าหมื่น บาทในการพ่นละอองน้ำในอากาศ จัดหาเครื่องมือหรือจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังวัชพืชให้เป็นปุ๋ยแทนการเผา รวมถึงการสนับสนุนเงิน เอส เอ็ม แอล ให้กับทุกหมู่บ้านที่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา รวมถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในที่ดินของรัฐก็จะมีการออกโฉนดชุมชนให้ แต่ต้องเปลี่ยนมาปลูกพืชยืนต้น เช่นยางพารา ชา กาแฟ แทนการปลูกข้าวโพดหรือพืชล้มลุก เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว
เราก็จะมีการเป็นมาตรฐานทางบกให้ก็คือว่ากลุ่มวัชพืชตอซังหรือฟางเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการจัดหาจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายแทนการเผานะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นปุ๋ยแทนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองนะครับ ทางจังหวัดเชียงรายได้ร้องของบประมาณทาง เอส เอ็ม แอล นะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับก็จะจัดให้ในทุกหมู่บ้านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ที่พี่น้องประชาชนครอบครองอยู่นะครับ อาจจะอยู่ในเขตของที่ดินของรัฐก็จะดำเนินการออกโฉนดชุมชนให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น พืชยืนต้นแทนนะครับ
ล่าสุดจังหวัดเชียงรายเริ่มประกาศปฏิบัติการหยุดหมอกควันภายใน สาม วัน เพื่อควบคุมการเผาไหม้ ทั้งการระดมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การเข้าถึงพื้นที่ และการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งโทษสูงสุดจะมีการปรับถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จำคุก สิบห้า ปี หากใครยังละเมิดการเผาไหม้ พร้อมกันนี้ยังเตรียมอพยพประชาชนกลุ่มเสี่ยง เช่นผู้มีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุ และเด็กไม่เกิน สิบ ปีออกจากพื้นที่ หากฝุ่นละอองในอากาศสูงกว่าที่เป็นอยู่ สุภกร สุวรรณเจริญ ทีมข่าวท้องถิ่น ข่าวจริง Spring News รายงาน
และครับหมดเวลาของข่าวจริง Spring News ในช่วงของเราสองคนแล้วนะครับ ช่วงหน้ายังมีไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างประเทศและข่าวกีฬานะครับ ติดตามกันได้ในช่วงต่อไป ช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ